我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝，偶尔耍无赖，好危险的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹惹爱的小坏坏。花儿呀乖乖，夏日里盛开。早餐要乖乖，面包加牛奶。烦恼要乖乖，阳光下暴晒，好心情乖乖，甚至去打怪，乖乖乖。
ไหวพนมมือสวยๆเหมือนเราชื่อเลยค่ะ เอาออกเสียงตามเราชื่อค่ะ你好 Laoshi May อ่าอ่า你好สวัสดีค่ะ你好สวัสดีค่ะโอ้บางคนไหว้สวยมากน้องกัน โอ้ยเอาพี่โฟกัสมาเรียนด้วยเหรอ <laughs> พี่โฟกัสมาเรียนด้วย โอ้อะเรียนของเราซื้อเมื่อกี้อนุบาลสามไปแล้วมาเรียนของน้องด้วยใช่ไหม อ่ะเด็กๆจ๋าเมื่อกี้เรียนพละไป ตาต่อมาเป็นภาษาจีนแล้วนะคะ อ่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามานับเลขกันก่อนนะคะนับเลขอ่ะเด็กๆเอามือขึ้นมากำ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 อ่ากำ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  แบแบแบ กำกำกำแบแบแบ โอเคนะอ่ะกำ นับเลขพร้อมเราชื่อค่ะ一二เก่งมาก三四五六แบบนี้นะภาษาจีนแบบนี้นะคะเลี้ยวนะคะชีขนมจีบปา九十โอเคอ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งบางคนบางคนเริ่มทำได้แล้วเราจะเริ่ม speed ขึ้นนะพร้อมนะพร้อม一二三四五六七八九十เก่งมากอ้าวทีนี้เด็กๆคะเมื่อตะกี้เด็กๆดูเพลงสุดท้ายก็คือเพลงเกี่ยวกับไดโนเสาร์ใช่ไหม อ่า น้องไดโนเสาร์อ่ะเขานอนอยู่เรียงกันเป็นสิบตัวเลย แต่ว่าน้องเบบีตัวสุดท้ายทำไมได้นอนคนเดียวล่ะสุดท้ายน่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวอื่นตกเตียงหมดเลยใช่ไหมคะ อ่าตกเตียงหมดเลย เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะพาเด็กๆเต้นอ่าเต้นเพลงอะไรล่ะอ่าเต้นเพลงอะไร เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันอ่าเด็กๆยืนอ่ายืนยืนหรือนั่งก็ได้อ่ะยืนหรือนั่งก็ได้แล้วแต่เลยอ่าเต้นกับคุณพ่อคุณแม่เต้นแข่งกันก็ได้นะ ดูสิว่าใครจะเต้นเก่งกว่ากันอ่าอันเนี้ยพี่โฟกัสกับน้องกันก็เต้นแข่งกันเลยอ่าใครอยู่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เต้นแข่งกันเลยนะทำตามเขานะคะ พร้อมนะ โอเคอ่า
如果开心你就跟我拍拍手，
อ่า
如果开心你就跟我拍拍手，
อ่ะเต้น
如果感到开心你就跟我拍拍手，如果开心你就跟我拍拍手，如果开心你就跟我跺跺脚，
กระทืบเท้า อ๋อ
如果开心你就跟我跺跺脚。
กระทืบเท้า
如果感到开心，你就跟我跺跺脚；如果开心，你就跟我跺跺脚。如果开心，你就跟我大声喊；
开心你就跟我跺脚เดินป้างนะ เดินป้างกระโดดได้เลยอันนี้น่ะ
如果开心，你就跟我大声喊。
เดินป้าง
如果感到开心，你就跟我大声喊；如果开心，你就跟我大声喊。
เดินป้างอ่ะผสมกันผสมกัน
如果开心，你就跟我一起做。
เดินป้าง
如果开心，你就跟我一起做。
เอาใหม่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  เดินป้าง
如果感到开心，你就跟我一起做。
เก่งมากเลยบางคนเก่งมากๆเลยค่ะ
如果开心，你就跟我一起做。
เดินป้างโอ้อ่ะเด็กๆนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน วันนี้ให้หนึ่งรอบก่อนนะคะอ่านั่งพักก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เด็กๆจำได้ไหมสามเส้นนี้Laoshi Min สอนไป มีเส้นชื่อว่าอะไรบ้าง เอาแล้วตักติ๊ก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 ตักมีมีชื่ออะไรบ้างนะอ้าวเด็กๆมาทบทวนกับLaoshiก่อนนะคะ อันที่หนึ่งออกเสียงตามค่ะ
横。
เหิงเป็นเส้นแนวนอน เส้นแนวนอนนะ เอาเอามือขึ้นมา เอามือขึ้นมาเลย แล้วก็ ลากตามเลยค่ะ เหิง อีกครั้งหนึ่ง เหิง อันนี้เส้นเหิงนะคะ ต่อมา
竖。
อ่า เหมือนฝนตกลงมาใช่ไหมคะ ฝนตกลงมา สู้ อีกครั้งหนึ่งค่ะ สู้อ่าเหมือนเสียงฝนตกสู้ลงมา ต่อมา
撇。
เพียอ่า เพียใช่ไหมคะ อ่ะ เพีย ใช่อีกครั้งหนึ่งเพียเพียอ้าวอันนี้นะคะเดี๋ยวเราซื้อจะแอบถามเด็กๆนะว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าแต่ละเส้นน่ะมันชื่อว่าอะไรอ่าพร้อมนะเหิงชู่เพียนะอ่ะเราซื้อมีภาพสองภาพให้เด็กๆเลือกนะคะมีฝั่งของ A กับฝั่งของ B เอาแล้วอ่าเราซื้ออยากได้เส้นชูชูอ่าเดี๋ยวเราซื้อขอถามใครดีนะน้องไบร์ทเหรออ่าเห็นน้องไบร์ทอยู่ไหนไหนไหนน้องไบร์ทเปิดไมค์สิคะโอเคไบร์ทเปิดไมค์ได้ไหมคะเปิดได้ไหมคะโอเคน้องไบร์ทขาระหว่าง A กับ B น้องไบร์ทว่าเส้นไหนคือเส้นชูเส้นไหนคะ
บีค่ะ
B ล่ะคะเอามาดูกันถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าเก่งมากค่ะถูกต้องขออนุญาตปิดไมค์ค่ะอ้าวเก่งมากเมื่อกี้น้องไบรท์ตอบแล้วนะคะตอบถูกด้วยเส้นชู่มันฝนตกลงมาใช่ไหมคะต่อมานี่มีสองเส้นนี้นะไหนดูซิดูซิเอาใครดีเอ่ยเอาเป็นห้องอ่าเอาผิงผิงเนี่ยแหละผิงผิงหนึ่งทับสามอ่ะผิงผิงจ๋าเปิดไมค์เป็นไหมคะลูกสาวโอเคผิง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 ขามีสองเส้นเส้น A คือเส้นนี้นะคะหรือว่า B เป็นเส้นแนวนอนเส้นไหนนะคือเส้นเพีย
เพียเอเอค่ะ
A เหรอคะอ่ะเรามาดูกันนะ A หรือ B นะ A ค่ะเก่งมากเก่งมากโอ้ตอบถูกทั้งสองคนเลยอ่ะเราซื้อขออีกขออีกนี่เปลี่ยนแล้วนะเอาอ่ะดูซิเราซื้อจะเอาใครดีนะเราซื้อขอห้องหนึ่งทับสี่ดีกว่าหนึ่งทับสี่เอาใครดีนะหนึ่งทับสี่เอาใครดีนะเอาใครดีล่ะ หนึ่งทับสี่อยู่ไหนนะ <laughs> เราซื้อหาไม่เจออะ หนึ่งทับสี่อ่า เราซื้อเจอแล้ว น้องขนมค่ะ ขนมเปิดไมค์ค่ะ ลูกสาวคนสวย อ่า ขนมค่ะ ระหว่างภาพ A ที่เหล่าซือเขาหยิบดินสอให้ผิงผิง กับภาพ B ที่เพื่อนของผิงผิงเขาโบกมือทักทายแบบนี้ ภาพไหนที่หนูว่าเขาน่าจะพูดว่าเสี่ยเสี่ย
谢谢。
ภาพ A หรือภาพ B ดีคะ เอาอันไหนดีคะ
ขอเอา
A หรือ B คะ
ขอเอ
A เหรอคะ เอามาดูกันเสี่ยเสี่ยเป็นการพูดขอบคุณ A หรือ B A ถูกต้อง
เอ
เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเอง ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ อ่า ได้แล้ว ต่อไปเราซื้อคอห้อง หกดีกว่า ห้องหก ห้องหก Hello where are you Where are you ห้องหก ห้องหก ห้องหกนะคะ ห้องหก ไอรีนค่ะ ไอรีนห้องหก
ขา
โอเค
ฮะ
อ้าว เรามาดูกันค่ะ ภาพ A นะคะ คือภาพที่ผิงผิงทำน้ำหก กับภาพ B ที่เราเจอกันแล้วเราก็ทักทายด้วยการไหว้นะคะ ภาพไหนเอ่ย คือภาพหนีฮาว
A or B
This one A B
ไอรีนเอา A หรือ B คะ
Louder.
R R B.
B ล่ะคะ เอามาดูกันนะว่า A หรือ B เอ่ยฮึบ B เก่งมาก เหินห่าวเก่งมากค่ะ เก่งมากๆอ่ะเราสึกจดชื่อไว้ก่อนนะ ไอรีนอู้วันนี้เด็กๆเก่งจังเลย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตาของ Laoshi Min นะคะ Laoshi Min จะมาถามเด็กๆเหมือนกัน ว่าที่อันต่อไปที่ Laoshi Min จะถามน่ะ มันแปลมันตอบว่าอะไร พร้อมนะ เดี๋ยวจะไปหา Laoshi Min แล้วโอเคนะคะแป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้ยินเสียงเหล่าซือไหมคะ ได้ยินไหมคะ อ่าได้ยินนะคะ เดี๋ยวก่อนเราซื้อจะถามคำถาม เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ อักษรจีนโบราณสัปดาห์ก่อนที่เราเรียนไป เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย ไหนใครจำได้ยกมือขึ้นหน่อย มีคนจำได้ไหม โอ้โห มีคนจำได้ด้วย เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกันนะคะลูก คำแรกเลย ชาน ชานคำนี้แปลว่าอะไรคะลูก มีใครรู้ไหม มันมีลักษณะคล้ายกับภูเขาใช่ไหมคะ แสดงว่าชานคำนี้ แปลว่าภูเขาค่ะ ภูเขานะคะเด็กๆ ดูความคล้ายของมัน นี่ไง ชานคือภูเขานะคะ ต่อไปอักษรอะไรเอ่ย หยินใช่ไหมคะ หยิน ที่เราเรียนอาทิตย์ก่อน มันแปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่า เมฆหรือก้อนเมฆนะคะ หยิน แปลว่า เมฆค่ะ มา ฮัลโหลเด็กๆ พร้อมหรือยัง พร้อมจะตอบคำถามหรือยังคะ มา ใครจะเป็นผู้โชคดีนะโอ้คนแรกเลย อ่าน้อง เนเน่หนึ่งทับห้าใช่ไหมคะ เนเน่คะ เปิดไมค์ให้เราซื้อหน่อย ได้ไหมคะลูก อ่า เนเน่หายไปแล้วอ่ะ เนเน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเนเน่คะ เดี๋ยวเราซื้อขอถามหน่อยนะคะ
ค่ะ
ภาพ A กับภาพ B ภาพไหนคือ ชานคะ ชาน ชานคือภาพไหนคะ A กับ B
ค่ะชายชายภูเขาค่ะ
ภูเขา ถูกไหมนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ มาลุ้นกัน
ที่
หนึ่ง
ที่ภูเขาค่ะ
ค่ะหนึ่ง สอง สาม ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย น้องเนนี่นะคะ เดี๋ยวเราซื้อขอปิดไมค์นะคะ เมื่อกี้ชานคือภูเขาแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไป ภาพ A กับ B อันนี้คำนี้ก็คือหยินนะคะเด็กๆ เราตอบนะคำว่าหยินคืออะไร ใครดีนะหยินอะเอาคนยกมือก่อนแล้วกัน น้องไลลาค่ะ ไลลา เปิดไมค์ให้เราซื้อหน่อยค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไลลาคะ คำว่าหยิน หยิน คือภาพ A หรือ B คะ
หรือบีคะตอบค่ะ
ตอบค่ะ บอกเราซีนะว่าภาพเอ
A หรือ B คะ
ภาพเอค่ะ
หยิน
บ้านเอ
ตอบไป
น้องลาพูดดังๆ ลูกเอ
บ้านเอค่ะ
ภาพ A ถูกไหมนะ มาลุ้นกันนะ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อขอปิดไมค์นะคะลูก อ่า เราซื้อมีแถมมาอีกสองข้อ ภาพนี้ จะให้เด็กๆสังเกตด้วยนะ เดี๋ยวเราซื้อยังไม่เจอสองทับหนึ่งทับหนึ่งเลยลูก เราซื้อขอเป็นน้อง หนึ่งทับหนึ่งนะคะน้อง น้ำขิงค่ะ น้ำขิง น้ำขิงอยู่ไหมเอ่ย น้ำขิงคะ เปิดไมค์ให้เราซื้อหน่อยค่ะลูก อ้าว น้ำ น้ำขิงหายไปแล้วลูก อ่ะ ไม่เป็นไร เอาคนใหม่ละกันนะ อ่า หนึ่งทับหนึ่งคนไหนดีนะ อ่ะ น้อง ปอเช่ค่ะ ปอเช่ อ่ะ ปอเช่หนึ่งทับหนึ่ง ปอเช่ครับ เปิดไมค์ให้เราซื้อหน่อยครับ อ่ะ ปอเช่เงียบเลย น้องปอเช่เปิดไมค์ได้ไหมครับลูก อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปอเช่ เดี๋ยวเราซื้อขอ เราซื้อขอถามหน่อยนะครับ คนเก่ง คำว่าชาน ชานแปลว่าอะไรเอ่ยลูก ชานคือ อะไรนะ เป็นก้อนภูอะไร ชานคือภูเขาใช่ไหมครับ ใช่อ่ะ มันอยู่รูปที่เท่าไหร่ครับ มันมี มีสี่รูปให้หนูเลือก รูปไหนมีภูเขาบ้างครับลูก หมายเลขอะไร หมายเลขอะไรยกมือให้เราซื้อดูหน่อย หมายเลขอะไรครับ หมายเลข หมายเลขอะไรเอ่ย อ่ะยกมือเร็วยกมือก็ได้ครับ หมายเลขหนึ่งใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็หมายเลขอะไรอีกครับ ปอเช่ หมายเลขอะไร หมายเลข อ่าถูกต้องครับ เก่งมากเลย อ่ะเราซื้อขอปิดไมค์นะครับลูก มาข้อต่อไป ข้อต่อไป ข้อนี้แถมเราซื้อแถมให้เนาะ อ่าเราซื้อแถมให้ เราซื้อขอเป็น หนึ่งทับห้าค่ะ น้องเอย่าอ่ะ น้องเอย่าหนึ่งทับห้า เอย่าคะ เอย่าหายไปแล้วไหนเนาะ เอย่าคะ เราซื้อเปิดไมค์ให้แล้วเมื่อกี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ น้องเอย่า
ป้านางลูกคุณมองไม่เห็นอืม ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เราซื้อหาน้องเอย่าอยู่รูปน้องเอย่าหาย อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรขอเสียงก็ได้
มายาพูด
เอย่าคะ
ฮัลโหล
นี่นะ
ค่ะ
คำว่าหยิน อักษรหยิน คือภาพไหนบ้างคะ ภาพหนึ่งสองสามสี่
บอกครูลูก เลขอะไร
สี่
สี่ แล้วก็ภาพไหนอีกคะ
พูดดังๆ
สี่ สี่
แล้วก็เลขอะไรลูก
แล้วก็เลข
สอง
หันบอกครูลูก
สอง
พูดดังๆ
เลขสอง
สอง
อ่าคือเลขสี่กับเลขสองใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะลูก
สี่กับสองนะ
เลข
เดี๋ยวเราซื้อจะคลิกแล้วนะคะ เลขสี่ถูกต้องค่ะ อ่ะ เลขสอง ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูก
แม่ตบมือให้ใจ
อันนี้
อ่ะ โอ้โห ในแชทก็ตอบมาถูกเยอะเลยค่ะลูก เก่งมากเลย ค่ะ เมื่อกี้เราซื้อให้ตอบคำถามไปแล้วนะเด็กๆ ต่อไปเลย วันนี้ เราซื้อมีใบงานมาให้ทำค่ะเด็กๆ สำหรับคนที่อยากตอบแล้วยังแบบอารมณ์ค้างอยู่อยากตอบนะคะ มาทำใบงานนี้เลยลูก เหมือนกันเลยกับที่เราซื้อสอนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราซื้อจะส่งลิงก์ให้นะคะ ให้เด็กคลิกเข้าไปที่ลิงก์เลย ใบงานจะหน้าตาประมาณนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้มันขึ้นหรือยังคะลูก มันจะขึ้นมาหน้านี้นะ ถ้าเราคลิกลิงก์เข้าไป แล้วให้เด็กๆใส่ชื่อนะคะ ชื่อ ใส่ชื่อตรงนี้นะคะ มันจะมีชื่อให้ใส่ แล้วก็ใส่ชั้น เลขที่นะคะ จากนั้นถ้าเด็กๆทำเองเด็กๆเปิดฟังเสียงจากตรงนี้เลยค่ะ
ให้นักเรียนลากรูปภาพที่มีความหมายตรงกับตัวอักษรจีนมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง
ค่ะ ตรงนี้มันจะมีเสียงของเราซืออัดไว้ให้นะคะลูก จะมีอยู่สองข้อ กับตรงนี้ด้วย กับด้านล่างนะคะ
ให้นักเรียน
อันที่สอง
ลากตัวอักษรจีนที่มีความหมายตรงกับรูปภาพมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง
คำตอบมันจะอยู่ด้านล่างนะคะ เด็กๆเห็นไหม คำตอบจะอยู่ตรงนี้นะ สี่ข้อ ให้เด็กๆลากมาใส่เลยค่ะ เหมือนข้อแรก คำว่าชาน ให้เด็กๆดูว่าชานหมายถึงอะไร จากนั้นเด็กๆก็มาดูรูปภาพ รูปไหนคือชาน แล้วเด็กๆก็ลากขึ้นมาค่ะ นี่เลย ข้อหนึ่ง แล้วเด็กๆก็ทำข้อสองต่อเลยนะคะ ส่วนข้อสอง
ให้นักเรียนลากตัวอักษรจีนที่มีความหมายตรงกับรูปภาพมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง
ข้อนี้ให้เด็กๆดูรูปภาพก่อนนะ แล้วเด็กๆก็ลากตัวอักษรจีนมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยม เช่นรูปนี้เป็นรูปก้อนเมฆใช่ไหมคะ เด็กๆก็ดูว่าอักษรจีนคือตัวไหน จากนั้นเด็กๆก็ลากมาค่ะ นี่ ก็จะตอบเสร็จแล้ว ตอบให้ครบทุกช่องนะคะลูก อันนี้เราซื้อทำให้ดูสองช่องนะ พอเสร็จแล้วให้เด็กๆคลิกตรงคำว่า finish นะคะ คลิกตรงคำว่า finish มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้นะคะลูก สมมุติของเราซื้อนะ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ แล้วเด็กๆก็ใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วกดคำว่า set จากนั้นมันจะส่งมาหาเราซื้อ แล้วตรงนี้ก็จะให้คะแนนเราด้วยนะคะ โอเคเนาะเด็กๆ ลองไปทำดูนะคะลูก ถือว่ามันเป็นเกม เกมอย่างหนึ่งที่เราซื้อหามาให้เล่นนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็ขอลาอีกรอบหนึ่งนะลูก ขอลาอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มี มีแบบว่ามีเรื่องผิดพลาดเนาะลูก
บ๊ายบาย
再见ค่ะ
ดังๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันสัปดาห์หน้านะคะลูก
บ๊ายบายเสียงนางเปิดไมค์แล้วบ๊ายบาย
พูดเร็ว
บ๊ายบาย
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 ดี บาย แล้วพูด
再见，老师。
พูดดังๆพูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆใต้เจียนใต้
我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝，偶尔耍无赖，好危险的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小坏坏。花儿要乖乖，夏日里盛开。早餐要乖乖，面包加牛奶。烦恼要乖乖，阳光下暴晒，好心情乖乖，甚至是大怪。坏坏坏坏，我的小坏坏，乖乖乖乖，无敌小可爱。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝，偶尔耍无赖，好危险的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝，偶尔耍无赖，讨人嫌的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小乖乖，惹人爱的小乖乖，你是无敌小可爱。